สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ ว้าย เล่นซะเหนื่อยเลย นี่แค่ถอดโซเลนอยด์ล้างเล่นซะเหนื่อยเลย โอเคครับ ตอนนี้ ช่าง ล้างโซเลนอยด์เสร็จหรือยังช่าง
เสร็จแล้วจะลองแล้วเนี่ย
อันนี้ช่างมาจากไหน <laughs> นี่ครับ ถอดโซเลนอยด์มาล้าง
แต่นี่มาไว้ตรงนี้โอ้
ผม ผมไม่เข้าใจอ่ะ ช่วยอธิบายผมฟังให้กระจ่างหน่อยได้ไหม ทำไมโซเลนอยด์มันถึงต้องเอาไปไว้ตรงนั้น แล้วมันก็แคบดูอ่ะ ถอดก็ยาก ทำไมไม่เอามาไว้ตรงนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงนี้อ่ะ มันจะได้หมุนถอดง่ายๆหน่อยเนี่ย หืม มันมีเหตุผลอะไรฮะ หรือว่ามันต้องไปอยู่ตำแหน่งนั้น วิศวะคำนวณมา มันต้องอยู่ตำแหน่งนั้นจุดนั้น สายมันต้องได้แค่นั้น สายมาอยู่นี่ไม่ได้ โอ้โห ถอดยากมากเลยครับ มันแคบเนี่ย มันติดไอ้ตัวนี้เนี่ย เนี่ย ผมงงมากเลย อ๋อ ไอ้แผ่นนั้นมันใส่ตรงนี้เด้ นี่นะพา แผ่นที่เขาให้มาน่ะ นี่ มันวางบนนี้ใช่ไหม
แผ่นปิดมันนะ
อ่า วางบนนี้แหละ ใช่ใช่นี่ นี่ มีน็อตจับนี่ วางปิดนี้ไม่ให้พวกน้ำมันหล่นมาโดนโซเลนอยด์ไง
แสดงว่าไม่ใช่ข้างล่างนี่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ แผ่นที่ก็แถมมานะอยู่นี่ มีปัญหาโซเลนอยด์ตัวเจ็ดครับ ดึงออกมาแล้ว มาแต่หัวครับ ยวงนี่เสียบอยู่ข้างในอยู่เลย ตัวที่เจ็ดนะ ผมก็เลยหยุดภารกิจในการล้างตัวที่แปดไม่ล้างเลย กลัวมันจะทำงานไม่ได้ เอ้า เดี๋ยวเราจะลองดูหน่อย ว่ามันทำงานได้ไหม เพราะว่า ไอ้ตัวที่เจ็ดเนี่ยดึงมามันหลุดเลยนะ ยวงมันอยู่ข้างในนู่นน่ะ มาลุ้นกันหน่อย เอา ฝาก เนี่ยนภาถือให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ มันจะทำงานได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้รถจะเดินไหม ไม่อยู่ ตัวตรงไหนวะ มาลุ้นกันหน่อย
ครับไปดูกันครับ อยู่ในรถครับ เนี่ยครับ หลังจากล้างเสร็จ
ทำไมสตาร์ทไม่ได้อะ อ่ะ
มาแล้ว
ฮะ
เรากลับบ้านแล้ว
ฮะ
ไป
เดี๋ยวจะลองดูเด้
แล้วอันนี้มันติดยัง
ยางไม่ติดเลย
ไม่ติด
เมื่อเช้าติดโดนอย่างเงี้ยมันแล้วแต่อารมณ์มัน
ไม่เช้าติด มันแล้วแต่อารมณ์โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าครับ
อ่ะ
มาดูกันครับ
ลองครับลอง
อ๋อมันจะยืดยืดไม่ค่อยไปครับแต่ดึงมา
เหมือน เหมือนเหมือนดี เหมือนดีกว่าเก่านะครับ เอ้ย
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่จังหวะ
ดีกว่าเก่าก็ เนี่ยครับ
ระวังระวังระวังเร็ว
ยังมีนิดหน่อย เนี่ยครับ
สุดฟาดสุดฟาดโอ้ จัดครับสุดจัด
ได้ ยังมีนิดหน่อย เนี่ย
จัดเลย ซ่อมเองครับ
ได้แต่มีนิดหน่อย
พอซ่อมไปซ่อมมา ถ้ามันไปไม่เป็นก็ต้องเรียกช่างตัวจริงแหละตอนนี้ <laughs> แต่พอดีมันยังใช้งานได้ก็เลยโอ้
ได้เลยแหละ โอ้โห สุดยอด
ได้แล้วครับน้องใหม่ ฟุดฟัดฟุดฟัดแต่ไม่รู้ว่าจะไปลงงานไหนนะ
ไม่บอก อุบไว้ก่อน
หรือว่า เราค่อยมาติดตามนะครับว่าเขาจะไปลงงานไหนเป็นงานแรกนะครับสำหรับ
เจ้ายักษ์เขียว
ยักษ์เขียวอ่า แหมตั้งชื่อให้ซะ ใหญ่โตมโหฬารเลย เจ้ายักษ์เขียวโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาเขี้ยวนี่โอ้ยสุดยอด <laughs> ใช่ไหม
อืม
เออ เออนะ ก็ ก็ปล่อยให้
เดี๋ยว
เอฟ ซี งงแหละครับ
เดี๋ยวลองอีกเข้ารับโทรศัพท์
แต่ว่า
ดีกว่าเก่าช่วงโหลดนะ
แต่ว่าจะ ไปลองงานไหนนะ ลองดูครับ ลองความไวความเร็วความแรง
เนี่ยครับ
พอตักอากาศมันมันแรงงั้นนะครับ มันต้องตักดินมันถึงจะรู้ อัดไปลองเล่น ไปไปดูดินไป พวกนานลาอ้าวเอาตักลงคือเก่า พวกเลย เอ
เดี๋ยวติดเป็นคนลองนะ
ลองเลยลองเลย ไฟข้างหลังมึงจะไม่ทัน ไฟข้างหลังก็พริบไปก็พริบมาเลย ไม่ทันครับ เอ้ ไฟตรงนี้ยังติดด้วย ตัวข้างล่าง เอ้ เพราะแต่ตรงไฟนี้หรือเปล่า หรือว่าหลอดมันจะขาดก็เลยมาอยู่ข้างล่างแทน โอ้ จวดจ้าจวดจ้า เออ
จวดจริง
ตักเลยครับตักเลย ตักดินครับตักดินตักตัก
อาการโหลดเริ่มหายแล้วครับ หลังจากล้างซิลินอยไป ยังมีนิดหน่อยครับ แต่น้อยกว่า ที่ยังไม่ล้าง
ไปลูกพี่ แรงนะครับ ก็เท่าแก่เรา
เนี่ยครับ ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะครับว่าเขาจะไปลงหยอดนะครับผม
ยังครับยังไม่จบครับ นี่ ไฟติดทุกดวงครับ จวดครับจวด หลังจาก
ไฟท้ายไม่ติด
เนี่ย
ไฟท้ายไม่ติดอย่างนี้ต้องทำหลอด
นี่ครับ ขับโดยเสียตินนะครับ ผมก็พากไม่ค่อยเก่งนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปลงงานไหนนะครับ รอรับชมกัน ต่อไปนะครับ เจ้ายักษ์เขียวเรา
เปลี่ยนแป๊บใหม่
นั่นแหละ
อาจารย์ชายว่าเปลี่ยนแป๊บใหม่
เพราะมันขึ้นสนิมอยู่เนาะ
อืมก็ดีกว่าเดิมนิดหน่อยครับ ขับดูแล้วก็โอเคอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูจานชูไป ทำงานกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่าน สวัสดีครับ อ๋อมันล็อกได้ไหมเนี่ยล็อกไม่ได้
เราไปติดตาม